นอกจากตูมตาม แอม และนทจะได้ขึ้นปกนิตยสารสุดสัปดาห์แล้ว เพื่อนๆของเขาทั้ง ห้า คน ก็ยังมีโอกาสได้ถ่ายเซตแฟชั่นในสุดสัปดาห์ฉบับนี้อีกด้วย บรรยากาศการถ่ายทำและภาพที่ได้ออกมาจะสวยหล่อขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
ลองสลับขาได้ไหมลองสลับขาเอาขาในก้าวออกเออดีกว่าลองดู อ่านับ
อันนี้ดีกว่าค่ะ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยนะ
เข้าไปติดกำแพงนิดนึงโอเคนั่นแหละฮะมองมองข้างนิดนึงโอเค ดีเอาไว้นะ แต่ยังแรงอยู่พี่ เออเอาไว้ เอามือชี้ ดีครับเอาไว้ เอาหน้าลง ลองแบบมือเคลื่อนนิดนึง มือจับเออนั่นแหละเออแค่นั้นแหละดีค้างไว้ เออนั่นแหละ กินกินกินตัวแบบเอียงตัวเอออะไรเงี้ยหนึ่งสองสาม ดีหนึ่งสองสาม ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันลดเอาตอนหนึ่งสองสามเมตรเก้านิดหนึ่งเลยหนึ่งสอง
อันเล็กกระเป๋า
ดีนั่นแหละ หนึ่งสองสาม ดี
อีพาบีก็ต้องกรีดนะเนี่ย thank you นะ
อืม
เป็นนะเนี่ย
แล้วเปล่า
ฉันว่ากดหน้าดีกว่า
จูเนียร์กดนะหนึ่งสองสาม งั้นเนสลองเชิดหน้า
เนสเนสเนสหน้ามาตรงๆนิดนึงนะมาหันหันมา
ไม่เนสเนสตัวตัวข้างแล้วลองเอียงคอ เออหนึ่งสองสาม
มาโนมา
ดี
ดีตาโตหนึ่งสิพี่ ดีดีดีตาโตโตตาตาจ้องกล้องนิดนึง อ่ะดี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 เออข้างมันก็ได้ดีสวยสวย สวยดีเลยค่ะ
นี่สวยอ่ะ
ไก่ไก่ไก่ไม่ไก่กดนิดนึงกดนิดนึง มุมกดอันนี้นึง ดีป่ะ นี่แหละ มึงกดนะไก่ นี่จับหน่อยไม่ได้เหรอ อ่ะสวยอ่ะดูสิอ่ะ อ่ะอ่ะดูสิอ่ะขอดูชัดๆ สวยนะ สวยนะ เห็นไหมโอ้สวย ดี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  ดีดีดีสวยสวย
เอออย่างนั้นแหละสวยครับ
สวยไปซ้ายนิดนึงไปซ้ายนิดนึงหน้าไปซ้ายนิดนึง
ดีค่ะ เก่งขึ้นนะ
หน้าไปซ้ายนิดนึง ซีรีส์หน้าไปซ้ายนิดนึง
หนึ่งสอง ดี
ซีรีส์ขอโทษนะคะมือจับมือด้วยเราก็ด้วยกัน ลูกเป็นแนวตั้งจะได้สวยๆจะลูกผู้หญิงเออ เออ ฮะเห็นไหมเห็นไหม
หนึ่งสอง รถไฟขึ้นสามจุด หนึ่งสองสาม
เออ ให้มาให้หนูแบบมี ดนตรีในหัวใจ
เดี๋ยวพี่ร้องเพลงด้วยหนึ่งสองสาม ดีครับ ไม่เป็นไร
ซีรีส์หน้าก็ไปซ้าย
หนึ่งสองสาม
อ่าพร้อมครับหนึ่งสองสาม ยกยกกระโปรงยกกว่านี้อีกอะเหมือนแรกๆอะขอขอดูแรกๆหนึ่งไม่ไม่กระโปรงความให้ไปข้างนิดนึงไปข้างเออ
สองสาม
สวยนะ
ครับหนึ่งสองสาม
ได้ครับ
ถ่ายปั๊บอยู่
มีตอนมา มีตอนมา ดีดีดีขาขาขายกขึ้นมาอย่างนี้เออดี
ดี
เลิศ
หนึ่งสองสามแล้วยกขึ้นใช่ป่ะหนึ่งสองสาม ดี เยอะไปเยอะไปแค่ เข้ามาซ้อนใส่ขาไว้หนึ่งสองสาม ดี
สวยนะนี่ก็สวยนะนี่ก็สวยนะ
ยกยกเลยยกเลยครับหนึ่งสองสามยก
เอออย่างนี้อย่างนี้สวยกว่าอย่างนี้สวยกว่าโป๊สวยกว่า
หน้ามุมนี้จะแบบสวยเลยโมเดลเลย
สวยสวย สวยสวยอย่าอย่าอย่าเม้มปากนะ
ยิ้มยิ้ม
เออเออดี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 
ยกขาขึ้นใหม่หนึ่งสองสาม
สวย
เชิดคางขึ้น
เส้นทางขึ้น
เชิดหน้าขึ้นเออ
หนึ่งสองสาม ดี
สวยสวยสวย
หน้ามุมนี้หน้ามุม
กวางเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กวางหันข้างตัวตัวข้างตัวไปข้างเลยค่ะอีกอีกตัวหมุนไปเลย เออแต่หน้ากลับมา เออ ไหนลองปล่อยปล่อยปล่อยเสื้อมาลงสิปล่อยเสื้อมาลงปล่อยปล่อยลงมาเลย เออเออมันหนูกำลังเหมือนกำลังอันเนี้ยหนูหนูยืนใหม่หนูยืนใหม่หนูยืนใหม่หนูยืนอย่างนี้ใหม่ยืนเอาแบบเอาแบบมาร้องเพลงอ่ะ ไม่อยาก เออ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 แต่ตามองกล้องเออเออเหมือนกับเค้นอารมณ์นิดนึงอ่ะ ตัวโค้งโค้งอย่างนี้ได้เลยนะเออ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 แต่ขอตามองกล้องตลอด เออ
อ่าดีดีดี กดได้ลองกดได้แบบที่กด ใช่
จริงๆนะเราก็ต่างของกันแล้วแต่เนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันปูดออกมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากดออกไปให้มันดึง เพราะว่าเราเห็นในทีวีเราอ๋อทำไม ตรงนี้มันฟูมันหัว
แล้วแล้วถ้าเกิดคุยแล้วขอเป็นหัวเราะได้ไหมครับ
หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะ
ใส่กล้องเลย
หัวเราะหันมาเหมือนกัน
ดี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  หนึ่งสองสาม ดี เออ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  กลางข้อศอกนิดนึงเออเอออ่าดีไหมดีไหมดีไหมอ่ะเออดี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 หมุนมืออย่างนี้ดี เออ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 ชิดหลอกหลอกอย่าชิดมากเออ เออ ชนิดทัสเอลทัสเอลเลย ให้ไม่ได้สอนพี่ ทั้งสองคนจะแบบ ดีจูเนียร์ อย่ายิ้มหนีเออ
ดีซ้ายเอามือลงกระเป๋าข้างหน้าเลยกระเป๋าข้างหน้าแบบนี้มีบ้าง ใช่
ได้ได้ได้ ใช่ สวย ตรงนี้แบบ
ไหนไม่ไม่ ไม่
เห็นหัวนะเห็นหัวนะเออ
ไหลดีนะคะ
เออสวยสวยสวย สวย
เงยหน้าเงยหน้า
นิดนึงอ่า
อมยิ้มนิดนึงเห็นหน้าลูกเออนิดนิดนิด
อ่ะ ได้ไหมเต้ ได้ไหม
อ๋อเทปนี้ใส่อันนี้ อ๋อโอเคอ๋อเออได้ได้ เออเดี๋ยวให้
สวยแล้วนะฮะทุกคนสวยแล้ว
นี่
ทุกคนดีเลยนะทุกคนดีเลยนะ
หนึ่งสองสาม โอเคนั่นแหละ หนึ่งสอง ดี หนึ่งสอง
ติดตามพวกเขาทั้ง แปด คนได้ในนิตยสารสุดสัปดาห์วางแผงทั่วประเทศ สิบหก พฤษภาคมนี้